สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายยุทธพัฒน์รัตนมณีอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่เลขที่สองโรงเรียนวัดตโนดด้วน วันนี้ผมจะมาอ่านหนังสือภาษาพาทีบทที่สิบ เรื่องหนูเอ๋ยจะบอกให้ บทนี้หนาเตือนให้รู้ พวกหนูหนูอย่าประมาท จิตเรานี้ ช่างเก่งกาจ แสนฉลาด ถ้าคิดเป็น เขียนบันทึกประจำวัน รู้ทั่วกันจริงหรือเด่น อ่านหนังสือ รู้เลือกเฟ้น ย่อความได้ใจความครบ หนูหนูเชื่อไหมว่าจิตใจของคนเราแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่บอกให้เราคิดดี พูดดี ทำดี มีเหตุผล ไม่เห็นแก่ตัว เรียกว่า จิตสว่าง แต่อีกส่วนหนึ่งคิด อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่บอกให้เราเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อดึงไม่มีเหตุผล นึกว่าตัวเองเก่งที่สุดเรียกว่าจิตมืด บางเวลาทั้งจิตสว่างและจิตมืด ต้องต่อสู้ กันหนัก เพื่อดึงให้หนูหนู ไปตามแนวทางที่จิต แต่ละฝ่ายต้องการหนูหนูจะเดินทาง ไหน ทางสว่างหรือทางมืด คงจะต้อง พิจารณา ให้ดี นุชได้ของขวัญวันเกิดจากแม่ เป็นกระเป๋าสะพายสีชมพู ตกแต่งด้วยหินและ ลูกปัดสี สวยงาม นุช เห่อกระเป๋าใบนี้มาก เวลาออกไปเที่ยวนุช ต้องถือกระเป๋าใบนี้ไปด้วยเสมอ วันหนึ่งนุช ขออนุญาตแม่ไปเที่ยวห้างสรรพสินค้า ใกล้บ้านกับเพื่อนเพื่อน แม่อนุญาตเพราะนุชเป็นเด็กดี กลับบ้านตรงเวลาไม่ทะเลถลาย นุชนัด กับเพื่อนอีกสองคนไปเที่ยวด้วยกัน หลังจาก เดินดูของสวยสวยงามงาม แต่ ตามประสาวัยรุ่นจนพอใจแล้วทั้งสาม คนตกลงใจ นั่งพักที่ร้านเกม กระเป๋าที่สะพาย มาเกะกะเพราะที่นั่งมีจำกัดนุชจึงห้อยกระเป๋า ไว้กับ พนัก พนักเก้าอี้ ขณะที่ทุกคนกำลังเล่นเกมอย่างเพลิดเพลินนุชรู้สึกตัว ว่าถูกสะกิด ที่ ไหล่เมื่อหันไปดูผู้ชายคนหนึ่งชูกระเป๋าใบเก่งของนุช อยู่ในมือ ยิ้มยั่วพร้อมทั้งทำท่าทาง ให้นุชตามไปเอา นุช สลัดลุกขึ้นยืนทันทีเพื่อนทั้งสองตกใจ ไปด้วย เราจะตาม จะไปตามรอปอภ.กิ่งกับแตนพูด เพราะที่ร้านเกมมีแต่เด็กๆทั้งนั้นนุช คอยดูเขาไว้นะ แล้วทั้งสองก็วิ่งออกไป ทางหน้าร้าน คราวนี้ จิตมืดแสดงตัวออกคำสั่งกับนุชทันที ตามไปเลยนุชกระเป๋าใบเก่งของเรา เดี๋ยวถูกแม่ดุ ว่าไม่รักของ อย่าปล่อย ให้ใครเอาไป นุชวิ่งตามไปโดย ไม่นึกกลัว ผู้ชายคนนั้นหลอกล่อพานุชวิ่ง ห่างออกไปจากผู้คน ลัดเลาะ ออกไปทางหลังห้าง ซึ่งมีคนผ่านเข้าออกน้อย นุชอย่าตามไปนะ ตะโกนร้องให้คนช่วยดีกว่าจิตสว่าง ออกมาเตือน อย่านะนุช อายเขา ไม่มีใคร มาช่วยหรอก ของของเราต้องไล่ตาม เอาคืนมาให้ได้ จะกลัวมันทำไม จิตมืดยุ ฉะนั้นคน ทั่วไป ที่เดินผ่านไปมาจึงเห็นภาพเด็กผู้หญิง และผู้ชายตัวโต วิ่งเล่น หลอกล่อแย่งกระเป๋ากัน ผู้ชายคนนั้นกำลังนำนุชออกจากห้าง หยุดเดี๋ยวนี้นะนุช จิตสว่างห้ามเสียงดัง ได้ผลนุชสะดุดกึก กระเป๋าแค่นี้ถ้าจะเสียไปไม่ต้องเสียดาย หาใหม่ได้คุณแม่ไม่ว่าอะไรแน่นอน เพราะตัวนุชมีค่ามากกว่ากระเป๋าใบนั้นอีก ถ้านุชตามมันไป แล้วถูกถูกมันทำร้าย ทำอนาจารหรือจับไปขาย ไม่มีใครช่วยได้ทันแน่ ข่าวแบบนี้มีเยอะแยะ ไหนพ่อแม่จะเสียใจ แล้วตัวนุชเองก็จะทุกข์ทรมานไปตลอดชีวิต จะทนได้ไหม จริงสิ เสียงจิตสว่างทำให้นุชได้คิด ถ้าเราเป็นอะไรไปพ่อกับแม่ต้องเสียใจไปตลอดชีวิต เราเองก็คงไม่มีโอกาสพบหน้าคนที่เรารักอีกเลย กระเป๋าใบนั้นก็มีแค่หวีผ้าเช็ดหน้าเงินไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท อยากได้ก็ให้ไปเรารักษาตัวเราไว้ดีกว่า ผู้ชายคนนั้นพอเห็นนุชหยุดก็หยุดบ้างตะโกนเสียงดังถามว่าไม่อยากได้กระเป๋าคืนแล้วหรือหนู ไม่เสียดายหรือ พูดพร้อมกับแกว่งกระเป๋าไปมา คราวนี้นุชไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกแล้ว นุชร้องแผดเสียงดังลั่น ช่วยด้วย ช่วยด้วย ขโมย ขโมย กระชากกระเป๋า ช่วยด้วย คนแถวนั้นหันมามอง นุชเต้นเล่าเล่าชี้ไปทางชายคนร้าย เจ้าผู้ร้ายหลอกเด็กตกใจจนหน้าซีด เพราะสถานการณ์เปลี่ยนไป มันหันหลังกลับทำท่าจะวิ่งหนี แต่ไม่ทันเสียแล้ว กิ่งกับแตนวิ่งนำหน้ารอปภ.ออกมาพอดี โน่นไงคะ อยู่ตรงนั้น